ก็ คิว หนึ่ง นะคะต้องบอกว่าโต
ครับ
year on year ละแต่ว่ามันโตในอัตราที่น้อยกว่าที่คาดไว้นะแล้วก็ Q on Q ก็ drop แรงกว่าที่คาดไว้เช่นเดียวกัน ก็หลักๆเนี่ยมันมาจากตัวรายได้นะซึ่งเดิมทีเนี่ยพี่มองว่ารายได้ quarter หนึ่งของเขาเนี่ยควรจะโตประมาณสัก double digit growth สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป year on year นะคะแล้วก็ Q on Q เนี่ยน่าจะ flat flat ละ แต่ว่าเท่าที่มีการอัปเดตข้อมูลกับทางบริษัทเองเนี่ยต้องบอกว่าโทนของรายได้ quarter หนึ่งเนี่ยมันโตแผ่วลงเหลือแค่ high single digit growth year on year นะคะก็ตัวเลขที่คาดไว้เนี่ยประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ หลักๆคือรายได้ ไอ พี ดี เนี่ยลดลงนะคะซึ่งเขามีผลกระทบจากลูกค้าต่างชาติโดยเฉพาะตะวันออกกลางเองซึ่ง มีเรื่องของรอมฎอนเข้ามาแล้วก็ตัวคูเวตเองซึ่งมี contribution ของรายได้ในลูกค้าตะวันออกกลางเนี่ยค่อนข้างมีนัยสำคัญเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ฉุดให้รายได้ ไอ พี ดี เนี่ยลดลดลงนะคะทั้ง year on year Q on Q ตามประมาณการของพี่ ส่วนตัว margin เองเนี่ยก็ ดีขึ้นนิดหน่อยถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะคะก็หลักๆเนี่ยมันมาจาก mix ของตัว ไอ พี ดี ที่ลดลงซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยมีตัว margin ที่ค่อนข้างสูงนะคะตัวช่วยที่ทำให้รายกำไรยังโต year on year ได้ก็จะเป็นเรื่องของตัว ค่าใช้จ่ายที่ลดลงนะคะไม่ว่าจะเป็น เอส จี แอนด์ เอ หรือว่าค่าใช้จ่ายการเงินเองแล้วก็อานิสงส์ฐานต่ำใน คิว หนึ่ง ปีที่แล้ว Outlook คิว สอง เนี่ยพี่ยังคงให้น้ำหนักว่าน่าจะมีผลกระทบในเชิงของตัว seasonal ของกลุ่มลูกค้าคนไทยนะคะต่างชาติโดยเฉพาะตะวันออกกลางเนี่ยอาจจะมีการฟื้นตัวหลังเทศกาลรอมฎอนละแต่ว่าคูเวตเองเนี่ยต้องตามความคืบหน้าเรื่องของการปรับเกณฑ์การรักษานะคะถ้ายังไม่มี progress เนี่ยพี่ยังคงให้น้ำหนักว่า คิว สอง น่าจะเป็น low season แล้วก็ทั้งปีเนี่ยกำไรที่คาดไว้ที่ หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้านโตประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year เนี่ยอาจจะมีdownside อยู่ประมาณราวๆสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ยังคงแนะนำเป็น trading buy นะสำหรับตัว BCH target price ที่ประเมินคือ ยี่สิบสองบาทแปดสิบ
ครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียโดยภาพรวมนะครับ อาจจะมีจุดสะดุดสั้นๆหน่อยนะครับ ว่าเรื่องของการจัดการเรื่องของลูกค้าตะวันออกกลางที่เข้ามารักษา ไอ พี ดี เนี่ยเอ่อจะดู soft ๆไปหน่อยนะครับแล้วไตรมาสสองก็ดูยังไม่ได้ฟื้นเร็วนักนะครับ พี่ก้อยก็เอ่อเลยดูแล้วกำไรอาจจะมีdownside นะครับ ก็เลยมี caution กันออกมาก่อนนะครับ BCH ระยะสั้นอาจจะความน่าสนใจน้อยลงนะครับแล้วพี่ก้อยอยากให้โฟกัสที่ บี ดี เอ็ม เอส ซี เอส จี เป็นหลักนะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้โค้ชโจช่วยดูนะครับ BCH เมื่อวานปรับฐานลงมา แล้วเอ่อถ้าอยากจะ trading buy ตามที่พี่ก้อยแนะนำทางพื้นฐานเนี่ยดูแนวรับตรงไหนดีครับ
ใช่ค่ะ ครับจริงๆเมื่อวานก็โหเป็นแท่งแดงลงมานะครับก็ถือว่าค่อนข้าง มีสัญญาณที่ bearish เข้ามาเหมือนกันนะเพราะว่าปิดเต็มแท่งเลยเป็นแท่งแดงนะครับแล้วก็ ทำให้แนวต้านเนี่ยแน่นอนขยับลงมาแล้วจากบริเวณ ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะครับที่เป็นแนวต้านเป็นยอดเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ตรงนั้นจะเป็นสองโซนที่เป็นแนวต้านนะครับส่วนแนวรับเองถ้าอยากลองหาจังหวะเนี่ยเข้าไปซื้อดูนะครับก็แนวรับจะอยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่ แล้วก็ สิบเก้าจุดเก้า นะครับหรืออาจจะมองที่ ยี่สิบ บาทกลมๆก็ได้ครับ
อ่ะครับก็ดูตามที่โค้ชโจบอกแล้วกันนะครับเอ่อแล้วถ้าดูโซนไหนที่ถ้าแกว่งแรงๆหลุดต้องระวังครับ
ก็ คือจริงๆแล้ว BCH เนี่ย
อ่ะโค้ชโจลืมเปิดไมค์ครับ
ขออภัยครับก็ตัว BCH เนี่ย จริงๆบริเวณโลที่ สิบเก้าจุดเก้า เนี่ยมันหลุดไม่ได้ครับตรงนั้นอาจจะเป็นจุดที่ต้องบริหารความเสี่ยงนะเพราะว่าการหลุดลงไปเนี่ยจะทำให้กลับมาเป็นภาพ downtrend อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น การเก็งกำไรก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการหลุดแนวแนวรับ หลักๆด้วยครับ
อ่ะก็ดู ยี่สิบจุดสี่ ก่อนถ้าท่านไหนอยากตั้งรับนะมองว่าเอ๊ะนี่มันกระทบชั่วคราวหรือเปล่านะครับแล้วเอ่อระยะถัดไปอาจจะฟื้นได้นะครับแต่ว่าถ้าหลุด สิบเก้าจุดเก้า เนี่ยระวังสำหรับ BCH นะครับ